แพมมาอยากปรึกษาพี่จินเกี่ยวกับเรื่องการขายสินค้าออนไลน์เนี่ยแพมอยากจะเลือกสินค้าเนี่ยมีวิธีการเลือกยังไงบ้างคะพี่จิน
ถ้าสมมุติว่าแพมจะเริ่มต้นขายออนไลน์เนาะ3สิ่งที่แพมจะต้องไปสำรวจตัวเองนะคะก็คืออันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่าเราชอบสินค้าอะไร ต้องรู้ตัวก่อนว่าเอ๊ะมีสินค้าอันไหนที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจใช้แล้วดีจริงๆเราเองก็ต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าเนาะเหมือนสินค้าที่เราจะขายหรือเราหยิบมาขายเนี่ยมันก็ต้องดีจริงๆเราถึงกล้าบอกต่อคนอื่นยิ่งเรามีความชำนาญเป็นพิเศษอย่างเช่นพี่ชอบขายอาหารเสริมเพราะว่าพี่ทำงานแบบเป็นเภสัชมาก่อนแล้วก็สามารถแนะนำลูกค้าได้เกี่ยวกับอาหารเสริมสารอาหารต่างๆหรือว่าคำเตือนอื่นๆที่เกี่ยวกับอาหารเสริมเราถนัดเราชอบเราก็เลยหยิบสินค้านี้มาขายฉะนั้นเนี่ยแพมลองดูว่ามีสินค้าตัวไหนที่เราชอบ
ตอนนี้มี plan ว่าจะนำเข้าสินค้าจากจีนค่ะพี่จิน
ถ้าเป็นสินค้าจากจีนก็ต้องดูว่า ตัวนั้นเนี่ยที่เรานำเข้ามาเนี่ยมันสามารถทำกำไรได้เยอะไหม สิ่งที่ต้องระวังนิดนึงเนาะถ้าสมมุติว่าเราชอบเป็นสินค้ากลุ่มแฟชั่นหรือว่า gadget เนี่ยก็จะมีหลายๆคนเนี่ยเอาเข้ามาจากจีนมาขายคนที่เอาเข้ามาขายเองเนี่ยก็จะมีเรื่องราคาเนาะที่แบบว่าสามารถแบบตั้งราคาได้ตามใจชอบแล้วก็ยังมีคู่แข่งจากจีนเองเขาก็เอามาขายบน Shopee Lazada ได้เหมือนกับเราเลยซึ่งเขาก็จะได้เปรียบในเรื่องของกำไรเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ใกล้กว่าหรือผลิตเองเขาสามารถแบบลดราคาเท่าไหร่ก็ได้เขายังมีกำไรแต่เราเนี่ยถ้าในเรื่องของการขนส่งภาษีต่างๆเนี่ยเราอาจจะเสียเปรียบนิดนึงฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องลองดูว่าถ้าเราเอาสินค้าจากจีนเนี่ยเราจะ add value หรือให้คุณค่าหรือจัดชุดแพ็กเกจยังไงให้มันน่าซื้อมากกว่าส่วนอย่างที่2นะคะที่เราต้องรู้ถ้าเราจะขายออนไลน์คือเราต้องรู้ว่ากลุ่มลูกค้าของเราเป็นใคร เราอาจจะต้องสำรวจก่อนว่าความต้องการการซื้อสินค้าตัวนี้มันมีอยู่เยอะไหม ใครบ้างที่ต้องการที่จะซื้อสินค้าตัวนี้ถ้าสมมติว่าเราอยากลองเทสตลาดก็อาจจะต้องไปลองศึกษาดูว่าเอ๊ะสินค้าตัวนี้มันเป็นที่ถามหาหรือว่าเป็นที่ต้องการของตลาดหรือเปล่าถ้าเราชอบชอบชอบอย่างเดียวเราเอาเข้ามาแต่ว่าคนซื้อไม่มีเราก็จะเจ๊ง <laughs> โอเคไหมอย่างที่3ก็คือเราต้องไปสำรวจคู่แข่งที่สามารถขายได้เหมือนเรา หรือว่าในตลาดเนี่ยมีเจ้าไหนที่ขายบ้างแล้วของเรากับของที่อยู่ในตลาดมีอะไรที่โดดเด่นแตกต่างกันบ้างเพราะเราเองเวลาขายเนี่ยมันก็คืออยู่ในกลุ่มตลาดเดียวกันสินค้าเดียวกันหรือแม้กระทั่ง การเปรียบเทียบเนาะในเรื่องของราคาคุณภาพเนี่ยอะไรที่เราแตกต่างเราถึงจะ present จุดเด่นจุดแข็งของสินค้าได้อย่างเฉียบคมนะคะลูกค้าก็จะได้ตัดสินใจถูกว่าเอ๊ะถ้าของเราเทียบกับของตลาดเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง